เดือนที่แล้วเพิ่งจะมีคาตานะปีกนกเขียวไปนะครับผ่านมาเดือนเดียว skin ใหม่มาอีกแล้วเหรอ มาไวมากเลยนะช่วงนี้ก็เป็นคิวของคาตานะโฮโลแกรมนะครับเป็น skin ดาบที่ออกโทนสีฟ้าชมพูม่วงๆเข้ากับโทนสีของฉลองครบรอบ6ปี Free Fire ช่วงนี้เลยนะฮะ การเล่นเนี่ยก็คืออยู่ในตู้สุ่ม Lucky Royale ซึ่งดูจากของในตู้แล้วมันจะมีโทเค็นอยู่ด้วยนะครับไอ้ตู้ที่มันมีโทเค็นอยู่เนี่ยแปลว่าถ้าเราสุ่มของรางวัลใหญ่มันจะไม่ออกนะเราจะต้องสุ่มให้ได้โทเค็นแล้วเอาไปแลกนะครับ อันนี้ผมเดานะเดาจากลักษณะการสุ่มที่เคยผ่านๆมาจากตู้ลักษณะนี้นะครับ ไหนดูซิรอบนี้มีอะไรให้แลกบ้างก็มี skin ดาบเป็นของใหม่อย่างเดียวในตู้นี้นะฮะใช้ตั๋ว40ใบส่วนของอย่างอื่นขอข้ามนะครับมีแต่ของเก่าๆทั้งนั้นเลย ตั๋ว40ใบผมจะต้องสุ่มกี่รอบละเนี่ยมันกดครั้งละ75เพชรนะ อ่ะมาดูกันครับว่าต้องโดนกี่เพชรผมจะรัวยาวไปเลยนะครับปาบที่1มา เฮ้ยได้5ใบเลยนะแสดงว่าไม่เกลือมากนะครับ ปั๊บ2ปั๊บ3ปั๊บ4 5 6 7 8 38ใบแล้วนะครับขาดอีก2เท่านั้น ผมกดทีละ1แล้วกันอ่ะ1ใบครับงั้นก็ขออีกใบหนึ่ง อ้าว skin ปืนมาอีกขอตั๋วใบเดียว ครบสักทีเนี่ยครับอย่างที่บอกไปว่าดาบคาตานะมันจะไม่ออกนะมันจะออกเป็นตั๋วและให้เราเอาไปแลก40ใบนะครับก็กดแลกกันเลยชื่อเต็มๆของคาตานะก็คือ Trap Coma Light นะครับ สรุปวันนี้โดนไปกี่เพชรครับเนี่ยไม่เยอะนะวันนี้โดนไปแค่645เพชรหรือประมาณ200บาทนะครับไม่เกินนี้
Okay.
ก็ไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่เนาะแต่ถ้าเกิดมาทีๆเนี่ยก็หลายเพชรอยู่เหมือนกันนะครับจริงๆคาตานะเนี่ยผมมีเยอะมากเลยนะตอนนี้ก็39 skin เอาเฉพาะที่มีอยู่เนี่ยใส่เล่นทุกวันวันละ skin เดือนหนึ่งยังไม่หมดเลยคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวไปดูในเกมกันนะครับว่าเอฟเฟกต์ด้านในเนี่ยจะเด่นสู้หน้าล็อบบี้ด้านนอกได้หรือเปล่าอ่ะถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วก็พร้อมแล้วก็พร้อมแล้วก็ อะไรอ่ะก็กดไลค์ดิรออะไร พร้อมแล้วก็กดไลค์ก่อนนะครับกดกันยังฮะกดแล้วก็ไปชมกันเลยจ้า วันนี้เราก็จะลงกันที่คนเยอะๆเหมือนเดิมนะครับคนเยอะๆสำหรับผมเนี่ยก็คือต้องลงต้นทางนะ ไม่ว่าสถานที่นั้นจะเป็นที่แห่งใดถ้าเกิดว่าคุณลงต้นทางเนี่ยคุณจะได้เจอเพื่อนใหม่อย่างแน่นอน เพื่อนหรือศัตรูก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยแดงเถือกเลย สังเกตในวงเรดาร์นะครับโอ้โห เรามาดูกันว่าจะเจอคาตานะก่อนหรือว่าจะเจอกระสุนก่อนนะครับเอาละผมเลือกลงที่โซนบ้าน3ชั้นแล้วกันตรงนี้มันมีที่จุก ลงมาตรงนี้ละปึ๊บเข้าบ้านก่อนละจ้า ได้ปืนอะไรก็หยิบมาก่อนต้นเกมนี่ยังไม่ต้องคิดจะเล่นคาตานะเลยเล่นปืนเอาตัวรอดให้ได้ก่อน ยิงอะไรกันวิ คนเต็มเลยขอเล่นด้วยขอเล่นด้วยล้มหนึ่ง ไหวชิวไหวจริงป่ะเฮ้ย มาไง
Double kill.
มายังไงปอยลูกปุ้ย เฮ้ย ผู้ใดวะ ไอ้นี่ปุ้ยหรือเปล่าเมื่อกี้ปอยอันนี้ปอยมากับปุ้ยปอยเป็นลูกของปุ้ยส่วนปุ้ยเนี่ยเป็นแม่ของปอย เฮ้ยข้างหน้า ขอเล่นด้วยสแนปยิงไป เขาจะขึ้นมาชาร์จผมไหมเนี่ย รอดักบันไดก่อนแม้แต่เสียงด้านนี้ก็พึบพับดีจริงๆ เฮ้ย จะขึ้นมาเหรอ
Triple kill.
ไม่รู้เรื่องบุกรุกสถานที่ส่วนบุคคลได้ยังไงเนี่ยอันนี้ผมต้องยิงป้องกันตัวเองนะเขาบุกรุกบ้านผม ใครลงมาก่อนเรียกบ้านตัวเองหมดแหละ เฮ้ย มายังไงผู้บ่าว
Quadra kill.
Quadra kill เดี๋ยวขออนุญาตไอวอลปิดทางขึ้นไว้ก่อนงดรับแขกเฮ้ย แม่ หลบเข้าเหลี่ยมได้พอดีอดเลยเมื่อกี้นายยิงใครเพื่อนนู่นเปล่า จะตุยกันไปตุยเฮ้ย นี่ตุยของจริง
Dominating.
วิ่งมาจ่อปากกระบอกปืนแบบนี้แล้วตรงนี้ใครตั้งไอวอลครับขออนุญาต ทลายไอวอลดูหน่อยเผื่อมีคนอยู่หลัง ตรงบันได แปะหัวไปสองปื๊บ หัวลั่นนะบอกเลย
Unstoppable.
ตรงนี้มีปะเอ้าไม่มีคนแล้วนี่แล้วไอวอลมาจากไหนหรือว่าเขาตั้งไว้แล้ววิ่งไปที่อื่น น่าจะหายไปแล้วนะครับยิงกันขนาดนี้เป็นผมผมก็วิ่งนะอยู่ทำไมอะ อยู่ให้โดนยิงเหรอว่าแต่ไม่มีใครขึ้นมาเลยนะหมดแล้วใช่ไหมโซนนี้ เฮ้ย ผู้สาว ยังไม่หมดนี่ว่า ขออนุญาตดันกระชับพื้นที่ ปัม ปัมปัม ปล่อยลูกปุ้ย
Rampage!
ยังไม่ไปอีกเหรอ อุ๊ย นี่ไงคาตานะ อยู่ที่ปอยนี่เอง ปอยแอบเอาคาตานะไปให้ปุ้ยใช่ไหม แต่เสียใจด้วยนะปุ้ย ปอยไปไม่ถึง นอนแตกอยู่หอนาฬิกา เข้าใจตั้งนะแต่ละชื่อเนี่ย ปอยลูกปุ้ย ส่วนปุ้ยก็ต้องตั้งว่าปุ้ยแม่ปอยใช่ป่ะ เฮ้ย เดี๋ยวผมเห็นอะไรแวบๆในบ้านนะครับ มีคนซื้อของแบบนี้มันต้องฟัน มันต้องฟัน มันต้องฟัน อุ๊ย คิดว่าจะพ้นเหรอ กูไหวชิว ไหวจริงปะเนี่ย ดูแล้วไม่น่าจะไหวนะเราอะ
Killing spree!
ชื่อแคนหรือเปล่า แคนชื่อกู แล้วตัวเขาชื่อไหวชิว พออ่านรวมกันก็เลยเป็นกูไหวชิว แล้วถ้าเกิดว่ามีคนชื่อไม่ไหวล่ะ ทีนี้พอเข้าแคนมาปุ๊บ ก็ต้องมีคำว่ากูนำหน้า ก็จะอ่านว่ากูไม่ไหว เฮ้ย ได้ยินเสียงเท้า ผู้ใดเขามายืนยิ้มอยู่ริมกำแพง เนียนเลยนะ แงะ หัวโผล่นะเราอ่ะ ขอแปะหนึ่ง
Nope.
อุ้ย หลบเฉย ฮั่นแน่ เล่นระเบิดเหรอ ผมก็มีนะ อ้าว ไม่มีนี่หว่า จะเล่นระเบิดหิมะซะหน่อย เฮ้ย หัวโผล่
Killing spree!
ปอยลูกปุ้ยอีกแล้วเหรอ ไม่ต้องไปไหนแล้ววันเนี้ย ตายแล้วก็เกิดอยู่ตรงเนี้ยแหละ ป่านนี้ปุ้ยตามหาแล้วมั้งเนี่ย ปอยอยู่ไหนทำไมไม่มาสักที ที่ไหนได้ ตายอยู่หอนาฬิกา 2-3 รอบ น่าสงสารปอยเขานะครับ มาดูดาบกันดีกว่านะครับ ปอยลูกปุ้ยน่าจะตายของจริง เมื่อกี้ไม่ได้ล้มนะ เมื่อกี้ตุยเลย และนี่ก็คือ skin ใหม่คาตานะโฮโลแกรมนะครับ ก็เป็น skin ที่สีคุมธีมกับเทศกาลฉลองช่วงนี้เลยนะฮะ สีสันก็จะออกแนวแบบขนมหวานนิดนึง แต่เวลาเสียบดาบเข้าไปที่ฝักเนี่ย ไม่มีออร่าออกมานะครับ โห ดูไม่ค่อยเฟี้ยวเลยอะดาบที่มันดูดีเนี่ย เวลาเสียบเข้าฝักมันควรจะมีออร่าด้วยนะ มันถึงจะเด่น ส่วนอันนี้ก็เป็น skin ice wall ใหม่นะครับ ก็ใหม่มาสักพักแล้วแหละ อันนี้ผมได้มาจากโปรโมชั่น top up เติมเงินนะครับ ก็คือเป็นของที่อยู่ในซีรีส์โฮโลแกรมเหมือนกันเป๊ะ จะเป็นแบบหน้ากะโหลกมีมงกุฎแล้วก็มีลำโพงบูมบูม ก็ประมาณนี้แหละนะครับของใหม่ไม่มีอะไรมากส่วนใหญ่ไอเทมที่มาช่วงนี้ก็จะเป็นเซตที่มันคุมธีมกับเทศกาลฉลอง 6 ปีนะครับชื่อธีมรอบนี้เขาใช้ว่า Trap เซตไอเทมก็จะเป็นสีที่มันออกแบบโฮโลแกรมอะโฮโลแกรมมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งเต็มไปหมดเลยนะครับ เฮ้ย ได้ยินเสียงเท้า น้องชายไปไหนครับ วิ่งยังงี้ นั่งทำไมนั่งทำไม นั่งทำไมไม่รู้เรื่องเฮ้ยใครยิงอะไรมา เอ้า โอ้กำลังจะได้คิวใครมันแจมเนาะผู้ใดว่าตรงไอวอ เควียงเช็คระยะไปหนึ่งลูกบอม เอ้า ไม่อยู่แล้วนี่ว่าผีหลอกนะเมื่อกี้ใครยิง โดนลาดแบบไม่ทันตั้งตัวหายไปแล้วด้วยนะครับไวมากเลยไปทางไหนล่ะเนี่ยไวจัดแต่คุณผู้ชมหายเฉยโอ้เหงาเลยทีนี้ สังเกตสีของคาตานะตอนอยู่ในเกมเนี่ยมันดูจืดชืดมากเลยนะครับน่าจะเป็นเพราะว่าทีมงานเขาต้องการให้มันคุมธีมโฮโลแกรมด้วยแหละคือทุกชิ้นที่อยู่ในคอลเลคชันเนี้ยสีจืดหมดเลยนะครับ โดยเฉพาะ MP40 Level 8 โฮโลแกรมเสียเงินไปตั้ง 5,000 ได้สี skin ที่แบบว่าจืดจางมาก ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับแอบอยากให้มันเด่นกว่านี้นิดนึงจะได้ดูคุ้มค่าดูแพงเฮ้ย ใครว่า
Killing spree.
โมเน่อุ๊ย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  ยิงกับตี้นี่หรอ ใช่หรอมุมไม่น่าจะใช่แต่ก็ไม่แน่เขาอาจจะเพิ่งวิ่งขึ้นมาสองคนซะด้วย ออกมาทำไมฮะ ไอวอสีสันนี่แสบตามากไอวอคลาสสิก สีขาวมาเลยเอาไปก่อนหนึ่งลูก วิ่งดีเอ เอวิ่งเข้าต้นไม้เลยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาต ดันกระชับพื้นที่ ดันมาใกล้ๆแล้วเราก็ต้องง้างระเบิด เขาจะชาร์จผมปะเนี่ยขอดันอีกลูกนึง มาลูกนี้ละโดนเต็มๆแน่ Fire in the hole บอม <laughs> เฮ้ยอย่าลาดนะ อย่าลาดนะจ๊ะ
Killing spree.
โมเน่อูดอูด เอ้ย ใครเขาแว้นมาชน ถอยตั้งหลักแป๊บ กำลังอ่านชื่อโมเน่อูดอูดเกิดใหม่แล้วเหรอเฮ้ยเล่นระเบิดแล้วเราอะ ไม่เควียงหรอก เล่นระเบิดแล้วเราอะ ตึงนะเนี่ยคนเนี้ย ตึงนะเนี่ยคนเนี้ย มีที่ชุบเหรอ
Killing spree.
กูเอกเทอร์โบ ชื่อเท่นะเนี่ยเอกเทอร์โบเดี๋ยวป้าเจอพดไมโล ไม่ใช่ไมโลธรรมดานะไมโลโอวัลตินด้วยโอวัลติน5 บาทเฮ้ยไม่ใช่นั่นมันแลคตาซอย แลคตาซอย5 บาทปริมาณครับกล่องเฮ้ยแต่ว่าได้ข่าวว่าขึ้นราคาแล้วนี่ ก่อนอื่นขออนุญาตเข้าวงก่อนนะมัวแต่โม้เดี๋ยวตายวงเจ็บนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปพันยาเสร็จต้องรีบขึ้นเครื่อง ไปละจ้า ถึงไหมครับจังหวะนี้ โอ้โหเกือบถึงอีกนิดนึง เฮ้ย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  มีเจ้าว่ะมีเจ้าที่ดักขอบวงซะด้วย เบาครับ เบาครับน้องชาย อุ้ยน้องชายยิงไม่ยั้งเลยใจเย็นกะเอาตายเลยใช่ไหมเนี่ยผมต้องดีดอีกรอบนึงแล้วนะครับเลงปาดซ้ายไปละเอ้ย ติดไอวอ ไอ้นี่ก็ยิงจังเลยเอา
Killing spree.
ล่วง ลาดเขาซะงั้นรอบนี้ละของจริงไปละจ้า landing โดยสวัสดิภาพโอ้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  เปิดผมก่อนนะ อยากเกิดก็เปิดมา วิชาสับยิง Head Master หลังอีกหนึ่ง สับคอไปอุ้ย ทันปะน่ะ ยังจะดันมาอีกเหรอ เฮ้ยขวา ตีเดียวกันปะอย่าบอกนะจะอ้อมหลังผมแต่ไม่น่าใช่นะยิงกันเองแบบนี้ จะขึ้นเครื่องดีดหรอคาที่ไปดิ เอ้า โอ้โดนลาดอีก ลาดผมได้ไงฮะ รีบซ้ำก่อน
Spree.
เอ้าทำไมคนนี้แค่ล้ม ตกลงหมดยางตี้นั้นหรือว่าเขาล้มเพราะมีที่ชุบคือเริ่มงงแล้วเนี่ยว่าคนที่เหลือเนี่ยตี้เดียวกับ2คนเมื่อกี้หรือเปล่าแต่เมื่อกี้เขาลาดผมได้อะแปลว่าต้องคนละตี้สิใช่ไหม เอาเลยอ่ะนาย หยอดระเบิดไป คนนี้ผมจะเอาคาตานะฟันได้ไหมเนี่ยดูทรงแล้วน่าจะตึงอยู่เดี๋ยวขอเช็คเชิงก่อน หยอดระเบิดไป แงะ โดดหนีเหรอ เอาไปอีกลูก มา รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองอุ๊ย จะสวนเหรอปืนน่ะ ปืนจะมาชนะคาตานะได้ยังไงล่ะเพื่อนไม่ต้องชุบ ไม่ต้องชุบเอ้า เฮ้ย โอ้ สภาพ จะชนะอยู่แล้วเล่นยังไงให้แพ้ <laughs> กำลังซ้ำอยู่ไงกำลังซอยเลยคิดว่าจะตุยปรากฏว่าฟื้นแตกแทน